เป็นอีกครั้งที่เราได้สร้างบุญปัญญาบารมียิ่งใหญ่ ในการถวายพระไตรปิฎกพระอรรถกถาให้กับสำนักเรียนในเมืองสกาย เมืองศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของประเทศพม่า โดยเมืองสกายเป็นเมืองที่มีวัดพุทธทั้งหมดประมาณ สามพัน วัด มีพระสงฆ์สามเณรและแม่ชีประมาณ สองหมื่น รูปคนด้วยกัน ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถวายพระไตรปิฎกทั้งภาคภาษาบาลีอักษรพม่า และพระไตรปิฎกฉบับแปลเป็นภาษาพม่า ตลอดจนหนังสือเรียนพระปริยัติธรรม รวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เล่ม นอกจากจะถวายพระไตรปิฎกแล้ว ยังถวายภัตตาหาร ถวายผ้าไตรจีวร ให้กับพระสงฆ์ทั้งสำนักเรียนจำนวน ห้าร้อย ไตรด้วยกัน ยังถวายข้าวสาร ถวายจตุปัจจัย โดยวันนี้เราถวายให้กับวัดที่คัดเลือกมาว่าเป็นวัดสำนักเรียนพระปริยัติธรรมดีเด่น เป็นวัดที่มีความเคร่งครัดในการศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎก ซึ่งการถวายพระไตรปิฎกครั้งนี้นับเป็นบุญที่น่าชื่นใจที่ได้เห็นว่าหนังสือพระไตรปิฎกหนังสือเรียนของเราจะได้ใช้ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธศาสนาทำให้พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นดำรงอยู่อย่างมั่นคงบนแผ่นดินนี้